สวัสดีค่ะ หมอนินะคะ เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางด้านฟันปลอมนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาตอบคำถามที่ถูกถามมาบ่อยๆ อีกคำถามหนึ่งนะคะ ก็คือฟันปลอมทำยังไง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ฟันปลอมค่ะมีหลายแบบนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างใหญ่ๆ ก็คือฟันปลอมติดแน่น แล้วก็ฟันปลอมถอดได้นะคะ โดยที่ วันนี้เดี๋ยวหมอจะมาพูดถึงฟันปลอมถอดได้กันก่อนนะคะ แบบแรกค่ะคือฟันปลอมถอดได้ฐานพลาสติกค่ะ จะเป็นแบบที่เราคุ้นหูคุ้นตากันมากที่สุดนะคะ แบบนี้เนี่ยจะเป็นซี่ฟันติดมากับเหงือกสีชมพูค่ะ จริงๆแล้วฟันปลอมชนิดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใช้กับฟันหน้าค่ะ เพื่อปิดช่องว่างให้มันสวยงามมากกว่าที่จะเอาไปใช้เคี้ยวอาหารในฟันหลังนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าใช้เคี้ยวไม่ได้ขนาดนั้นนะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ เตือนไว้นะคะ ฟันปลอมเนี่ยไม่สามารถใส่ได้ตลอดเวลานะ หมอจะแนะนำให้ถอดเวลานอนนะคะ เพื่อที่ให้เหงือกของเราเนี่ยได้พักค่ะ ไม่งั้นเหงือกก็จะอักเสบติดเชื้อได้เลยค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายฟันปลอมนะคะ จะเริ่มต้นที่ 2,500 บาทสำหรับใส่ฟัน 1 ซี่ค่ะ ซึ่งก็จะสามารถแบ่งชำระได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หมอก็จะทำฟันปลอมโดยการพิมพ์ปากค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้หมอก็จะให้ชำระก่อนครึ่งหนึ่งค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าค่าฟันปลอม 2,500 บาทนะคะ ก็ครั้งนี้ก็จะจ่ายครึ่งหนึ่งก็คือ 1,250 บาทนะคะ หลังจากนี้หมอพิมพ์ปากเสร็จนะ หมอก็จะ เทเป็นโมเดลนะคะ แล้วนำโมเดลเนี้ยไปส่งให้แลบ ผลิตชิ้นงานฟันปลอมออกมานะคะ ซึ่ง จะใช้เวลาประมาณ 5-7 วันนะคะ หมอก็จะนัดมาใส่ฟันปลอม ในวันที่ใส่ฟันปลอมก็จะชำระในส่วนที่เหลือนะคะ ก็ถ้าอย่าง 2,500 เมื่อกี้ก็จะเหลือ 1,250 ก็จะมาชำระในวันที่ใส่นะคะ วันที่ใส่เนี่ยหมอก็จะแนะนำวิธีการใส่ฟันปลอม แล้วก็วิธีการ เตรียมดูแลฟันปลอมว่าจะต้องทำยังไงบ้างกันแล้วค่ะ หมอบอกก่อนนะคะว่าราคาของฟันปลอมเนี่ยก็จะขึ้นกับของแต่ละบุคคลด้วยว่าแต่ละคนเสียฟันไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ ก็ราคาเนี่ยก็จะขึ้นกับ ทั้งชนิดของฟันปลอม แล้วก็จำนวนของซี่ฟันที่หายไปด้วยนะคะ ยังไงก่อนที่จะทำเนี่ยก็สามารถมาปรึกษากันก่อนได้ว่ามีขั้นตอนยังไง มีค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระเท่าไหร่ แต่ละครั้งแบ่งจ่ายยังไง มาคุยกันก่อนได้ค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับฟันปลอมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้หมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย